ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องงานครับงานที่เกี่ยวข้องกับงานโฆษณาการตลาดการค้าการขายประชาสัมพันธ์นะครับถือว่าดีครับโดยเฉพาะงานที่ต้องพบปะผู้คนนะครับงานโฆษณานะฮะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายระหว่างประเทศถือว่าดีครับในช่วงนี้คนที่ทำงานประจำอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่างานค่อนข้างเข้ามาฮะเขาเรียกว่างานเข้านะฮะเรื่องการเงินครับจะหมดเงินไปกับการกินนะครับ enjoy eating นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันศุกร์ต้องวางแผนเรื่องเงินครับเดี๋ยวมีเพื่อนเดี๋ยวมีปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างนะคนวันศุกร์นะครับการเงินก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้ครับเรื่องความรักนะครับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแน่นอนครับแต่ต้องดูกันไปก่อนครับคนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันดีขึ้นนะครับปัญหาต่างๆก็จะปรับความเข้าใจครับส่วนเรื่องสุขภาพครับได้ Hanged Man ครับสุขภาพไม่ดีช่องท้องปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายคนวันศุกร์ต้องดูแลเรื่องสุขภาพครับโชคลาภไม่โดดเด่นครับและยังต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะต้องระมัดระวังครับนะแล้วก็ระวังของหายด้วยนะครับภาพรวมดวงครับคนวันศุกร์อย่าใจร้อนอย่าทำอะไรที่แบบหุนหันพลันแล่นต้องมีสติต้องใช้ความรอบคอบนะครับในช่วงนี้คนวันศุกร์นี่ถือว่าอารมณ์มาแรงมากนะครับยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ใช้ความรอบคอบนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนวันศุกร์ครับวันถัดมานะครับวันถัดมาคือวันเสาร์นะครับเรื่องงานครับจะเกิดเรื่องราวดีๆคนที่กำลังจะค้าขายหรือกำลังมองหางานใหม่ๆจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับงานทำธุรกิจจะประสบผลแห่งความสำเร็จดีครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะครับเรื่องการเงินครับระวังถูกหลอกถูกโกงระวังคนหยิบยืมยืมเงินระวังเรื่องการพนันนะครับคนวันเสาร์ดวงการเงินไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีใครมาขอความช่วยเหลือชวนลงทุนหยิบยืมยืมเงินนะครับอะไรก็ตามที่เป็นธุรกรรมการเงินเนี่ยคนวันเสาร์จะต้องระมัดระวังนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดไม่ดีเลยนะครับความรักไม่สุขสมหวังนะครับต้องระมัดระวังใจตรงนี้ครับแล้วก็คนมีคู่ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกันนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับโรคหัวใจความดันนะครับความเครียดสุขภาพไม่ค่อยดีครับโชคลาภก็ไม่ได้โดดเด่นครับภาพรวมอย่าใจร้อนนะครับอย่าอย่าหงุดหงิดง่ายนะครับต้องรู้จักยอมรับและปล่อยวางนะครับและที่สำคัญครับคนวันเสาร์จะต้องเป็นคนที่เปิดใจรับฟังผู้อื่นนะครับคนวันเสาร์ดวงในช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะครับยังไงอาจารย์โจก็เป็นกำลังใจให้กับคนวันเสาร์ด้วยนะครับ